Here comes the party!
One enemy remaining.
Grenade! Satchel out. Satchel out.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย
เอปะ
เออ
ไป
Spike down A.
Next. Grenade! Barrier deployed.
ยืนสี่คนในสัตว์ยืนสามคนปัญญาอ่อน
ใจเย็น
มีหนึ่งมีสอง
เฮ้ยกำลังกลับดูหลังให้หน่อยนะ
ไม่มีใครดูอ่ะ
ดูดิเผื่อมันตุยอะ
One enemy remaining.
เว้อ
Okay, who's got the snacks?
เก็บสี่ไปเลยปืนมาเนี่ยเข้าไงอ่ะเมื่อกี้
มันวิ่งมา
Grenade! Go get 'em. Here comes the party! I blow you up!
ย่ออยู่ตรงนี้ มิดหนึ่ง ตัว
Last player standing.
ว่าแล้ว
One enemy remaining.
ลองดูเลยอุ้ยมีช่องให้หนีโอ้โห
สวย
ออฟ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 ข้างบนออฟข้างบนซ้ายข้างหลังเฮ้ยต้องเก็บมาแล้ววะ
<laughs>
เฮ้ยนี่
ดิฟแน่เลยอ่ะ
ก็อาจจะใช่
Got him.
เป็นไปไม่ได้หรอกไงแค่ที่ไซเฟอร์จะยิงได้ก่อนกูจะยิงเนี่ย
เอาบนข้างบนข้างบน
ไม่ถือถือเอาเลสไอ้เนี่ยไซเฟอร์อยู่บี
One enemy remaining.
Loosen up.
ครับ
มันอยู่นี้
เคโฮ
สไปร์ไม่ตอบอ่ะ
ไม่ดรอปโยนมานั่นแหละ
ไปดินี่ไอ้ สัตว์
Thirty seconds left.
อยู่บีอ่ะมันมันอยู่มันคือข้างบนไปแล้ว
They were not good enough.
เอ้ยมีไซเฟอร์ตัวหนึ่ง
See ya!
My ult's ready.
หวย
เอาเวอร์ใช่ไหม
เข้าอะไรไม่เข้าเข้าหาไว้ว่าฆ่าโกอย่างแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
Bomb buddy out.
ถอยถอยถอย
กูลงล่าง
Satchel out. Satchel out.
Spike planted.
You had your fun. My turn.
Last player standing.
แม่งยิงทะลุนี้มาเลยนะ
ไม่วิ่งมาเหมือนรู้ว่ากูอยู่ไหนอะ
I know what.
มีมีมีขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
Satchel out. Satchel out.
หวย
ข้างบนข้างบน
แม่งวอกันตัวเองหนึ่งชั้นแล้วก็วออีกหนึ่งชั้นได้ค่ะแล้วยิงไงก็ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
One down. Enemy spotted.
ข้างบนนะข้างบนเมื่อกี้โกรธทำไมมัน
One enemy remaining.
There.
มันก็มาหากูดิเกโกะอะ
ขออนุญาต เอ เอฟ เค แป๊บนึง
เข้าไปแล้วเฟรม
Last player standing.
แน่นอนว่าตาย
Reloading.
อู้
Bomb buddy out. Enemy spotted.
เข้าไปละเข้าไปละ
Satchel out. Satchel out.
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเซฟเฟอร์เจ็บเอามันเอามันเอามัน
One enemy remaining.
Got one.
มันแพ้มันซื้อปืนกูเหลือเชื่อเลย
มันกวนตีนว่ะ
ข้างบนข้างบนจัดการได้
I spoke out of charges. Grenade! Here comes the party!
One enemy remaining.
Grenade! Satchel out. Satchel out. Okay, take a break, guys.
สวยงาม
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
Spike down mid.
I have the spike. Enemy spotted B.
เอ้ยหิวตัวเอง
Reloading. Go get him. Your duty is not over.
ว้าว
I dropped the spike. Spike carrier's down.
เดี๋ยวเคโก มันเลิกเล่นไปละ
Spike down mid. Last player standing.
อยู่กลางสองคน
Gun here.
เริ่มรู้แล้ว
เอโกออก หรือไปทำอย่างอื่นเป็น ง่าย
Thirty seconds left.
ชักว่าว แต่มันเฝ้าอยู่นั่นแหละ ขวามือเลย เทโฮ
One enemy remaining.
Hologram.
เทโฮ ขวาเลย
Ten seconds left.
Throwing net.
ทำไมกูเห็นมึงกระตุกวะเมื่อกี้
ความทองว่ามิกกี้เนี่ยหลุด อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Train harder.
เฮ้ยหลังตุยวะหลังตุยหลังตุย
บ้าก็
Sensor down.
I know exactly where you are.
Get out of here.
เตรียมเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
Spike planted.
มาดิ
Enemy spotted A.
ใจ ใจเย็นลงมาลงมา
Throwing net.
One enemy remaining.
ไปไปก็อยู่ที่เดียวกัน
โอ้
Last player standing.
กูสาเปิดกู
ซอซี่ซอซี่
There you
สาเปิดอติอะเอาเชอรี่มาดิ
Grenade!
เฮ้ย
Satchel out. Satchel out.
ป่วยอะ
For you. Enemy spotted A.
ไปมึงแพนดิ
เอ้าแล้วกูอะ
หลังเข้าหลังเข้าข้างบนข้างบน tower
Last player standing.
โอ้ มันเดินมาย่ออะ เป้าเหนือหัวหมดแน่ อืม
Attackers win.
No smoking
I'm bored. Let's go.
<laughs>
ของแท้ว่ะของแท้ อืมอะไรวะ ห่างกันนิดเดียวเอง
คิวสอง
But that's alright. Hush.